มาแล้วจ้า แกงหน่อไม้แซ่บๆ มาดูแกงหน่อไม้ของเราทุกคน พร้อมเสิร์ฟค่ะ แกงเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ารับประทานมาก อาหารอีสานเด้อพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวแซ่บๆ เนาะ แซ่บคือเก่าจ้า นี่ทีนี้ก็กำลังตักเสิร์ฟ ตักใส่ถ้วยจ้ะ เห็นค่ะ เครื่องปรุงเยอะมาก ครบเครื่องค่ะ วันนี้เครื่องแน่น เราอะเตรียมไว้ บ่ได้แกงประจำนะคะ หม้อใหญ่นะคะนี่ หม้อใหญ่ นี่ มีพริกสด ผักอีตู่ ผักสะแงะ เห็ดหูหนู หรือเห็ดกระตันบ้านเฮา นี่ค่ะ นี่เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้ว น้ำยานาง ซื้อแบบที่เขาปั่นใส่ขวดขาย สองขวดเลยวันนี้เอามาใช้ ต้มหน่อไม้ให้จืดก่อนเด้อพี่น้อง เนี่ยต้มให้มันจืดก่อนค่ะ แล้วพอแล้วก็ค่อยเอามาแกง เพราะหน่อไม้มันขมเนาะ มากินนำกัน อ่ะ เบิ่งๆ ค่ะพี่น้อง เบิ่งๆ เนี่ย เครื่องจุก เครื่องจุก ใส่ฟักทองด้วย นี่ฟักทองเข้าไป แซ่บค่ะพี่น้อง ของเฮาเนี่ย กินกับปลาหมึก ใส่ปลาหมึก ปลาหมึกแห้งนะ ปลาหมึกกระตอยแห้งๆ น่ะ มันจะทำ